ครับสวัสดีครับวันนี้มาชมกันต่อนะครับกับ พระของวัดโบสถ์นะครับอันนี้เป็นพิมพ์แปลกๆที่ หายากหน่อย ไม่ค่อยได้เจอครับ นี่จะเป็นสมเด็จปกโพครับ หลังเรียบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่ง ก็จะเป็น พิมพ์นี้ค่อนข้างจะหายากหน่อยครับ เป็นเนื้อคลุกลักผงตะไบนะเอ้ยไม่ใช่ผงใบลานครับผงใบลาน พิมพ์เล็กนะครับ ดูขนาด ต่างกันอยู่ครับ เดี๋ยวผมส่องเนื้อให้ดูทีละองค์นะครับ ครับ แม่ เนื้อค่อนข้างจัดมากครับองค์นี้ นี่ครับ มีลักมีร่องรอยของ มีลักนะครับ เป็นแผ่นๆเลย องค์นี้เนื้อแก่งมากนะครับ นี่ครับมวลสารแน่นๆเลย เนื้ออย่างนี้ชอบมาก ดูครับ มวลสารผสมรักของหลวงพ่อโตนี่โอ้โหท่วมๆเลย นี่ครับ ร่องรอยของรักนะครับ ต่อไปเป็น ปกโพเล็กนะครับ แบบนี้นี่หายากสุดๆครับอย่างนี้ ที่พบเจอนี่ยังไม่ถึง10องค์เลยครับแบบนี้เนื้อนี่ อันนี้ มันเคยมีมวลสารที่ติดอยู่นะครับเป็นแผ่นทองเป็นก้อนทองหลวงพ่อโตครับมันหลุดหายไปมันก็เลยเป็นช่องร่องรอยตรงนี้ครับ เนี่ยถ้ามือลูบบ่อยๆจะเกิดความมันเงาครับ ไอ้ด้านๆนี่ก็คือเดิมๆครับเนี่ยถ้าลูบบ่อยๆโดนมือบ่อยๆเนี่ยเห็นไหมครับ จะเริ่มเลื่อมอย่างเงี้ย จะมันยิ่งถูยิ่งมัน แต่ให้อยู่สภาพเดิมๆเนี่ยได้มายังไงก็อยู่อย่างนั้นดีกว่าครับ อันนี้จะเป็นของวัดโบสถ์นะครับเป็นผงเนื้อผงใบลานเหมือนกัน จะล้อพิมพ์ กุวัดท้ายตลาดครับ แต่อันนี้เป็นของวัดโบสถ์นะครับ เนื้อหา ดูเหมือนกันหมดครับ เพราะว่า ทำที่เดียวกันขั้นตอนกรรมวิธีเดียวกัน ไม่ว่าจะเนื้อไหนพิมพ์ไหนดูยังไงส่องยังไงก็คล้ายๆกันนะครับ เรียกพิมพ์สมาธิบัวสองชั้น ล้อพิมพ์กุท้ายตลาดครับพิมพ์นี้ เป็นพิมพ์ที่น่าเล่นนะครับสวยงาม แล้วก็อยู่ในยุคต้นๆนะครับ อยู่ในยุค07เป็นต้นมาเนี่ยครับ อันนี้จะเป็น ปิดตาครับ ปิดตาขาโต๊ะ เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม ดูครับด้านหลัง หลังจาน สวยๆเลย จานคมๆ ครับดูมือครับดูมือ โอ้โห โอ้โห อันนี้ล่ำมากครับพระ อ้วนล่ำกำไรขาชัดๆเลยครับองค์นี้สวยงามมากครับ นี่ครับส่วนผสม เป็นรักเป็นทองจากองค์หลวงพ่อโตเหมือนเดิมครับ จะกี่พิมพ์กี่พิมพ์ก็เนื้อหามวลสาร ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ครับมวลสารหลักก็จะเป็นแผ่นลักแผ่นทองที่ ขูดออกมาจากหลวงพ่อโตครับก่อนที่จะบูรณะใหม่ คือก่อนปี12ครับก็บูรณะในช่วง ปี12เป็นต้นมา งั้น การที่จะ ขูดลักขูดทองจะบูรณะเนี่ยจะต้องก่อนปี12ครับแต่ว่า พระส่วนมากจะออกพุทธาภิเษกในปี12นะครับ กล้องไม่ค่อยชัด ดูอย่างนี้ดีกว่าครับ ชัดเจน พิมพ์นี้ก็มีหลายเนื้อนะครับ มีสีดำก็มีสีเทาก็มีสีขาวนวลๆอย่างเงี้ย แล้วก็สีเปลือกมังคุด เปลือกมังคุดนี่ก็เนื้อจะเหมือนกับวัดกุดงงนะครับ วันนี้ชมกันเท่านี้ก่อนนะครับ ติดตาม ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ